อาจารย์ก็ไม่ได้ให้สงสารไหมสงสารอยู่แต่เขาก็ต้องเข้าใจ อาจารย์ช่วยได้หมดแหละ ช่วยข้าวช่วยน้ำอ่ะ ให้ได้แต่ว่าจู่ๆจะมาแบบมาขอเงินอย่างเงี้ย จะเอาเงินให้ของก็ไม่เอาเอาข้าวไหมไม่เอาเอาแพมเพิร์สเพิ่มไหมไม่เอาเอาเตียงไฟฟ้าไหมไม่เอาเอาเป็นเงิน มันไม่ใช่เรื่องไง เจตจำนงมันผิดวัตถุประสงค์ กูให้ในสิ่งที่สมควรแก่การให้ไม่ให้จนเกิดความเสียนิสัยแก่คน ต้องมีสติในการให้ไม่ใช่นึกจะให้อะไรก็ให้ อยากได้อะไรก็ให้หมดประเคนให้หมด มันเกินไปหรือเปล่าเงินกว่ากูจะได้มาแต่ละบาทแต่ละบาททำไมกูต้องหามาเพื่อให้คนอื่น แต่กูแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญของกูกูต้องรู้จักแบ่งปันกูแบ่งได้ แต่ต้องรู้จักแบ่งกูแบ่งเยอะซะด้วยไม่ใช่แบ่งน้อยๆนะเวลากูแบ่งทีนึงเนี่ย แต่มึงต้องรู้จักพอประมาณในการให้สิ มึงถามว่ามาขอกูอย่างเงี้ยคนละสองหมื่นอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งมาสิบคนน่ะวันหนึ่งกูยังขายของไม่ได้ด้วยซ้ำเมื่อวานอย่างเงี้ยมึงไปนั่งแหกตาดูเมื่อวานกูขายของได้กี่บาท เหลือกำไรกี่บาทถ้ามาขอกูสองหมื่นกำไรกูเหลือถึงสองหมื่นหรือเปล่าเมื่อวาน แล้วถ้ามาสักห้าคนน่ะ กูจะเหลืออะไรอะทีเนี้ย